สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงมีเมนูแนะนำเด็ดๆมาฝากกันค่ะทุกคน นั่นก็คือแกงไตปลานั่นเองค่ะ แกงไตปลาเป็นอาหารยอดฮิตของผู้คนทางปักษ์ใต้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ฮิตไปทั่วประเทศแล้วล่ะค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่นำมาทานกับแกงไตปลาก็คือขนมจีนนั่นเองค่ะ ข้าวกับขนมจีนนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ และ จริงๆแล้วนะคะ แกงไตปลาจะต้องมีผักแหนมเยอะๆนะคะ ถึงจะเข้ากันเพราะแกงไตปลาจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนเนาะ ได้ผักมาก็จะมาเบรกความเผ็ดลงได้บ้างนะคะแต่วันนี้เนาะบัวบุษบงไม่มีผักสดค่ะทุกคนเนาะ ก็ทานแกงไตปลารสชาติจัดจ้าน อร่อยค่ะทุกคนนะคะ วิธีทำแกงไตปลานะคะ สมัยนี้ก็ทำง่ายๆค่ะ เราสามารถหาซื้อแกงไตปลาสำเร็จรูปที่เป็นแห้งๆนะคะ หาซื้อได้ตามร้านที่ขายอาหารปักษ์ใต้ทั่วไป หรือตามงานโอท็อปนะคะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสชาติเองตามที่เราชอบนะคะ ตั้งน้ำไปปริมาณตามที่เราต้องการเลยเนาะ เมื่อน้ำเดือดก็ใส่ ตะไคร้ลงไปเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็จะหอมขึ้นมาเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็ตักแกงไตปลาแห้งสำเร็จรูป ที่เราซื้อมาเนาะใส่ลงไปตามที่เราชอบ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ใครที่ไม่ชอบรสชาติเผ็ดก็ใส่ไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักก็ตามที่เราชอบเลยเนาะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ แกงไตปลาก็จะประกอบไปด้วย เอ่อ ถั่วฝักยาว มะเขือพวง มะเขือเปราะ ฟักทองนะคะ บางเจ้าก็จะใส่ เม็ดขนุน หรือใส่มันหัวเล็กๆลงไปนะ หรือบางทีก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะลงไป และบางทีก็จะใส่ หน่อไม้นะคะ ลงไปด้วยเนาะ แล้วแต่เลยนะคะ จะใส่ผักอะไรก็อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ที่จะบริโภคนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์ที่จะใส่ลงไปก็มักจะเป็นปลาทูปลาโอ หรือแล้วแต่ที่ท่านชอบเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะเผ็ดเนาะ และไม่มีผัก แต่บัวบุษบงได้สิ่งที่มาเบรกความเผ็ดก็คือหมูฝอยค่ะทุกคนนะคะ ก็ใครที่ชอบแกงไตปลานะคะ ก็ลองไปซื้อหามารับประทานหรือไม่ก็ซื้อเครื่องแกงไตปลาสำเร็จรูปมาลองทำทานกันดูนะคะทุกคนคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ แล้วก็ทุกๆการติดตามที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับแกงไตปลามื้อนี้นะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาเองนะคะ เกลี้ยงจานเลยค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ